Around the World ภูมิใจนำเสนอส้มโอทับทิมสยาม แห่งอำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราช ส้มโอทับทิมสยามไม่ว่าจะปลูกที่ไหนก็ไม่สู้ที่ปากพนัง เราคัดเลือกผลิตผลระดับพรีเมียม ขนาดไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป กล่องละ 2 ลูก ราคากล่องละ 650 บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร โทรสั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 หรือ 061-421-2680 Top of the World ในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชม ประเทศที่เป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่เลื่องชื่อของโลก ไปยังเมืองอาโอโมริ เมืองหลวงแห่งแอปเปิลของประเทศญี่ปุ่น เมืองที่ได้ชื่อว่าผลิตแอปเปิลได้อร่อยที่สุด พูดคุยถึงความเป็นมาของแอปเปิลอาโอโมริ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World วันนี้นะครับ เรามา พร้อมกับผลไม้ Around the World นะครับให้สมกับชื่อบริษัทเราถึงไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ แต่เราก็มีของจากหลายมุมโลกมานำเสนอ ผมอยู่คุณตะเกิงผมทรัพย์ครับพี่ตะเกิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้คุณไม่ไปอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เหรอ
วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์
เอาเหรอ
แต่ว่าที่ออกอากาศอยู่ตอนนี้เป็นเทป
<laughs> อ๋อ
<laughs> นะครับ
จะมาชวนให้ทุกท่านไปเที่ยวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์
ใช่ เพราะเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเรายังออกบูธขายผลไม้อยู่ที่นั่น
<laughs> ครับ
คือเดิมเนี่ยเราก็คิดนะว่าทีแรกรัฐบาลบอกว่าจะเริ่มเปิดให้เที่ยวได้
อ่า
กรุงเทพและอีกรวมละ5จังหวัดก็มีประจวบคีรีขันธ์มีชลบุรีใช่ไหมแล้วก็มีเพชรบุรี มีเชียงใหม่บางอำเภอ
ครับ
ปรากฏว่า แห้วเลื่อนไปเป็นวันที่1พฤศจิกายนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมีทริปออกเดินทางในเดือนพฤศจิกายนนี้เต็มไปหมดเลย
ใช่ เพราะว่าเราก็ตั้งท่าเงื้อหมัดรอว่าจะเริ่มเที่ยวเดือนตุลาคมก็ปรากฏว่า ก็เงื้อไว้ก่อนไม่เป็นไร แต่ว่าตุลาคมนี้เรา footwork ไว้ก่อน
ก็คือตุลาคมเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดของทริปต่างๆเนี่ยนะฮะมาชวนทุกท่านเตรียมการสักเดือนหนึ่งแล้วพอถึงพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะเราไปเที่ยวกันทั้งภาคเหนือฝั่งทะเลอันดามันนะฮะภาคอีสานไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวในเดือนพฤศจิกายน ใช่เรามีโปรแกรมมา
นะแล้วก็ ชานกรุงเทพ
ยาวเหยียดเลยแน่นไปหมดไม่ว่าจะเป็นไปเชียงใหม่ไป แม่ฮ่องสอน
ครับ
ไปเกาะลันตา ไปหัวหินเขา 300ยอดไปอุทัยธานีทริปเราเตรียมไว้แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
<coughs> ทั้งหมดเนี่ยเราก็ขยับไปแต่ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า ถึงแม้ว่าเขาจะให้เราเที่ยวได้เราก็จะเที่ยวกันแบบไม่ประมาท
ปลอดภัยปลอดภัย
กาดไม่ตกก็คือรักษาหนึ่งก็คือมาตรการเคร่งครัดทุกคนต้องฉีดวัคซีนแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเท่านั้นยังไม่พอถึงฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องโชว์หลักฐานการตรวจโควิด
<laughs> ครับ
ว่าผ่านการตรวจโควิดแล้วมาไม่เกิน72ชั่วโมง เพราะว่าเราจะให้ความมั่นใจว่า
อืม
คุณผู้ชมที่เดินทางไปกับเราทุกคนเนี่ยไม่มีใครเป็นโควิดเลย
ครับ
คือนั่งไปในรถบัสไปด้วยกันเนี่ยจะได้อุ่นใจ แต่ถ้าใครไม่มีผลตรวจ72ชั่วโมงมาล่วงหน้าเนี่ยเราจะจ้างพยาบาลพิเศษ
อืม
มาทะลวงจมูกคุณผู้ชม
ครับ
ก่อนที่จะออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถคือทุกคนจะได้เที่ยวแบบสบายใจแต่เราก็จะนั่งหลวมๆนะรถบัสคันหนึ่งก็จะนั่งประมาณสัก
<laughs> อืม
23-24 คนประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันแน่นมากนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย
ครับ
เรายังไปเที่ยวยังไงก็ยังเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ก็ต้องรอให้เขาเปิดประเทศ
ก็เลยจะมาชวนทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศผ่านผลไม้ที่ Around the World เนี่ยนำมาจัดจำหน่ายนะฮะหลาย
ครับ คือเราเที่ยวด้วยตัวไม่ได้เราก็เที่ยวด้วยปาก
อืมใช่แล้วกิน
ด้วยการกินผลไม้จาก Around the World
<laughs> อย่างตอนเนี้ยผมก็มานั่งดูนะ เอาเมืองที่เราเคยไปก่อนนะซึ่งถือได้ว่าตอนนี้เรามี Apple มาขายใช่ไหม
ครับ
Apple ที่เรามาขายขณะนี้ก็เป็นทั้ง Apple ของญี่ปุ่นแล้วก็ของนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
เราพูดถึงเรื่องญี่ปุ่นก่อนดีไหม
คือตัวผมเองเนี่ยด้วยความโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบญี่ปุ่นมาก
อืม อ่า
แล้วเมืองที่ขึ้นชื่อในการปลูกแอปเปิลที่ญี่ปุ่น เมืองที่ผมชอบมากเนี่ยนะคือเมืองที่ชื่อว่าเมืองฮิโรเซกิอยู่ในจังหวัดอาโอโมริ
อ่า ครับ
จังหวัดอาโอโมริเนี่ยคือจังหวัดที่เขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงของแอปเปิลของญี่ปุ่นเลย
เพราะว่าภูมิประเทศภูมิอากาศเขาเนี่ย
ครับ
มันคล้ายกับในต่างประเทศซึ่งปลูก แอปเปิลได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ย้อนไปตั้งแต่ปี
ครับ
1800 กว่าๆนะในสมัยยุคต้นของยุคเมจิหลังจากที่เปลี่ยนการปกครองมาจากโตกุกาวะจากยุคเอโดะเนี่ยก็มีพวกครูสอนภาษาอังกฤษเอาพันธุ์แอปเปิลเนี่ยมาปลูก
ครับ
แล้วก็เจอว่าแถวฮิโรซากิ
ครับ ครับ
หรือว่าแถวอาโอโมริเนี่ยมันเหมาะมาก
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลายมาเป็นแหล่งปลูกแอปเปิล
ครับ
ชั้นนำ
ใช่
นะเป็นเมืองแอปเปิลว่างั้นเถอะ
คือแอปเปิลจริงๆแล้วในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแอปเปิลก็คือพันธุ์ที่เรียกว่าซันฟูจิ
ครับ
แต่ว่ามันก็คล้ายๆทุเรียนหมอนทองเราอะก็คือปลูกแต่ละที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันอย่างหมอนทองที่นนทบุรีก็รสอย่างหนึ่งหมอนทองที่ป่าละอูก็รสอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม ครับ
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวปรากฏว่าซันฟูจิที่ไปปลูกที่เมืองอาโอโมริเนี่ยออกมาเนี่ยอร่อยกว่าที่อื่น
คือไอ้ GI อ่ะ
ข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ทางภูมิศาสตร์ ของอาโอโมริเนี่ยมันจะไปตรงอยู่กับแถวแถวรัฐวอชิงตัน
เส้นละติจูด
เราก็เลยเห็นสมัยก่อนก็คือแอปเปิลวอชิงตัน
ครับ
มาเต็มเลย
โอ้แต่แอปเปิลญี่ปุ่นอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
แล้วก็จะบอกว่าซันฟูจิเนี่ยเวลามันปลูกที่อาโอโมริเนี่ยมันก็จะมีซันฟูจิแบบแต่ละแบบต่างกันนะครับแล้วก็มันก็จะมีพันธุ์เหมือนที่เราเรียกว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยมันก็คือหมอนทองที่ป่าละอู
อืม อืมอืมอืม ครับ
ซันฟูจิที่ขึ้นที่อาโอโมริเนี่ยก็จะเป็นมีอีกชื่อแล้วแต่ชื่อ
อ่า
อย่างเช่นที่เรานำมาขายเนี่ยคือปลูกที่บริเวณ ตำบลหนึ่งใน
อาโอโมริ
จังหวัดอาโอโมริซึ่งมีชื่อตำบลว่าซึการุ
สึการุ
ซึงารุเนี่ยก็จริงๆมันต้องอ่านเสียงงะตัวการุเนี่ยนะซึงารุเนี่ยมันคืออ่าวหนึ่งที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของเมืองอาโอโมริเนี่ยนะครับซึ่ง
อืม อืม อ่าอ่า
ถ้าคุณผู้ชมดูในแผนที่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะอยู่เป็นมุมอยู่ตรงอ่าวทางด้านมุมทางด้านซ้ายมือ
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เขาบอกว่าดินมันอุดมสมบูรณ์มันอยู่ใกล้ภูเขาไฟอิวากิคือถ้าใครที่ไปในละแวกเมืองแถวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเมืองฮิโรเซกิในจังหวัดอาโอโมริหรือแถวซึงารุเนี่ยจะเห็นเลยว่าทั้งภูเขาทั้งเมืองเนี่ยเขาปลูกแอปเปิลเต็มเลยนะ
ก็ปีหนึ่งเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยจะปลูกแอปเปิลได้เนี่ยประมาณสัก700,000 800,000 ตันนะ
โอ้
แต่ว่าเฉพาะที่อาโอโมริเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะได้ประมาณสัก 50-60% พูดง่ายว่า
ครึ่งหนึ่งอะมาจากที่นี่
ครึ่งหนึ่งมาจากที่นี่หรือว่าค่อนไปถึง 60%ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเมืองแอปเปิลอ่ะนะซึ่งผมคิดว่าคำว่า
ครับ ครับ
Big Apple เนี่ยคือนิวยอร์กใช่ไหม
นิวยอร์กเพราะรูปร่างเปล่า
แต่ไม่เห็นมีแอปเปิล
<laughs>
<laughs> แต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องเป็นที่อาโอโมรินะฮะทุกท่านเคยไปเที่ยวกันเนี่ยเราก็ไปมาหลายรอบนะ
ใช่ คือตัวผมเองเนี่ยจะชอบไปเที่ยวอาโอโมริทั้งไปเที่ยวพาคณะทัวร์ไป
อืม ครับ
แล้วเราก็ไปเข้าไปในสวนแอปเปิลไปเก็บแอปเปิลมารับประทานที่ฮิโรเซกินะครับแล้วก็ทั้งไปเที่ยวที่นู่นเนี่ยทิวทัศน์มันสวยงามมาก
ที่ฮิโรซากิ
มีเขามีแล้วด้วยนะพี่ถ้าเคยไปเปล่าออนเซ็นแอปเปิล
ออนเซ็นใช่ใช่เราไปพักที่โรงแรมแอปเปิล
เข้าแอปเปิลมาลอยเต็ม
คือมันก็เป็นกิมมิกนะมันก็เป็นกิมมิกเนื่องจากว่าที่อาโอโมริเนี่ยในหน้าหนาวเนี่ยมันก็คือหิมะลงใช่ไหม
บ่อน้ำร้อนเลยอ่ะ หิมะลงครับ
แล้วก็ออนเซ็นที่นั่นก็จะมีจุดขายตรงที่ว่า เวลาเราเข้าไปดูภาพโฆษณาออนเซ็นเนี่ยเขาจะมี สุภาพสตรีนั่งแช่อยู่ในออนเซ็น
ก็เขา คงไม่เอาสุภาพบุรุษไปแช่มาโฆษณา
แล้วก็มีลูกแอปเปิล
ครับลอยอยู่
วางเต็มบ่อเลยนะ
ครับ
อันนี้เราก็ไปพักนะโรงแรม
ไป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 โรงแรมที่มีแอปเปิล
แต่ว่า เวลาเราลงไปแช่เนี่ยมันก็มีแอปเปิล
แต่มันไม่เยอะขนาดนี้ลูกเอาเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะคือไม่เยอะก็ไปเอามาจากตู้เย็นมาใส่ได้
เออ <laughs>
<laughs> เพราะนั้น กิมมิคเขาก็เป็นแอปเปิลหมดนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ เวลาไปเที่ยวเนี่ยก็แล้วก็จะไปเก็บแอปเปิลที่สวนใช่ไหมเมืองฮิโรซากิเนี่ย
ครับ
ซึ่ง ผมก็ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้ในเมืองไทยนะแม้กระทั่งเราไปที่ ทุเรียนเนี่ย
ครับ
ทุเรียนเนี่ยเป็นระยองเนี่ยก็คือ
มันไม่ได้เก็บง่ายเหมือนแอปเปิลนะพี่
จันทบุรีเนี่ยไม่ บรรยากาศของเมืองอ่ะอย่างระยองเนี่ยเวลาเราเข้าไปเนี่ย ความที่ว่าเป็นเมืองหลวงของทุเรียน
เมืองผลไม้อ่า
นะ แต่ว่าบรรยากาศของเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนฮิโรซากิฮิโรซากิเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะมันจะประดับธงทิวเป็นรูปแอปเปิลเหมือนกับเป็นเทศกาลอ่ะ
ครับ มันก็ทั้งเมืองมันปลูกแอปเปิล
ใช่แต่ว่าเขา decorate เมืองเนี่ยนะต้นไม้
ครับ
ซึ่งมันทำให้เกิดบรรยากาศการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ
ครับ
สวนเยอะแยะไปหมดแล้วก็ ลูกเล็กลูกน้อยก็จะติดสติ๊กเกอร์เอาไว้ให้พวกเราได้ทานกันได้เห็นนะฮะอันนี้ก็เป็นการไปเที่ยว อาโอโมริเนี่ยเข้าไปที่ฮิโรซากิเนี่ยถือว่า เป็นกิจกรรมเก็บแอปเปิลที่สนุกมาก
ใช่แล้วก็คือ Apple เนี่ยที่จริงไปเที่ยวอาโอโมริเนี่ยมันจะไปเที่ยวได้สองช่วงที่จะเกิด
อ่า
ก็คือช่วงเนี้ยจนกระทั่งถึงประมาณปลายพฤศจิกาต้นพฤศจิกามันจะเป็นช่วงที่ Apple อาโอโมริออกจริงๆแล้วมันจะออกเยอะมากๆเนี่ยคือช่วงเดือนตุลาคม
ครับ
นะครับอันนี้คือช่วงหนึ่งที่เขาไปเที่ยวกันแต่อีกช่วงหนึ่งที่เขาจะไปเที่ยวกันเนี่ย คือตอนที่ Apple มันออกดอก
อ่า
คือ Apple ที่อาโอโมริเนี่ยมันจะออกดอกไล่ๆกับซากุระเลย นะครับก็คือมันจะออกดอกประมาณแถวแถวอาโอโมริเนี่ย ซากุระจะบานประมาณปลายเมษายน
อืม
มันก็จะมีเทศกาล cherry blossom หรือเทศกาล ฮานามิที่อาโอโมรินะครับแต่ว่าพอหมดเทศกาล
ซากุระ
ซากุระปุ๊บเนี่ยต้นพฤษภาคมมันจะเป็นเทศกาล Apple Blossom ซึ่งเราสามารถที่จะ ไปชมดอกซึ่งดอกแอปเปิลเนี่ยมันจะเป็นดอกเล็กๆอะดอกเล็กๆดอกประมาณขนาดเนี้ยสีขาว
อืมอืม
แล้วเวลาไปถึงนี่จะเห็นว่าต้นแอปเปิลเนี่ยมันจะเป็นสีขาวค่อนข้างเยอะ
อ่ามันเป็นหิมะ
ไม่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 มันไม่แน่นขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะเป็นภูเขาเลยอะเป็นลูกๆซึ่งผมอะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ช่วงที่ซากุระบานหรือช่วงที่ ดอกแอปเปิลบานที่อาโอโมริเนี่ยก็จะเป็นช่วงหนึ่งซึ่งผมกับเพื่อนๆเนี่ยชอบไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว
อืมอืม
ที่อาโอโมริเพราะว่ามันก็จะเห็นสวยมากแล้วเพื่อนผมก็จะแปลกใจมากว่าเฮ้ยเป็นแบบคือเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ในแก๊งคนเดียวที่ ขอจอดรูปถ่ายรูปกับดอกไม้เพื่อนผมว่าอะไรวะขี่มอเตอร์ไซค์แบบ
<laughs>
แต่ชอบชมดอกไม้ เพราะเราจริงๆแล้วเราอยากจะ เอามาเพื่อมาใช้ในการจัดทัวร์ด้วย
อืมอืม
แล้วที่ฮิโรเซกิเนี่ยมันมีภูเขาลูกหนึ่งก็คือจริงๆจริงๆแล้วที่ดินแดน มันอุดมสมบูรณ์เนี่ยเพราะมันมีภูเขาไฟที่ชื่อว่าอิวากิ
อืม
ซึ่งมันอยู่ใกล้เมืองฮิโรเซกิเลยภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ดึงดูดนักขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันจะลดเลี้ยวเคี้ยวคดคือขึ้นไป
สวยงาม
เป็นงูเลยพี่คือมันจะต้องแบบคือพอโค้งหนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวโค้งถัดไปพอโค้งเสร็จปุ๊บก็โค้งถัดไปโค้งถัดไปโค้งคือมันโค้งพับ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 เป็น
เขาพับผ้า
อย่างนี้แหละแต่ว่า เป็น10 กิโลอ่ะแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติที่แปลกแล้วก็เป็นถนนที่แปลก
อืมอืม
ถ้าเกิดดูในภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะงงว่านี่มันถนนเหรอมันเป็นถนนที่แปลกจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
เรื่องราวของ Apple ที่เราเอามาขายนะครับ
ก็เป็นเมืองแอปเปิลนะฮะ
ซึ่ง เราไม่ได้ขายแค่ผลไม้นะเราขายเรื่องราวของมันด้วย
เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวกันเนี่ยเราก็จะไปเที่ยว ที่นั่นเนี่ยสัมผัสความเป็นเมืองแอปเปิลอย่างที่ว่านะฮะแต่ว่าที่ผมชอบนะ
ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแอปเปิล
เหรอทำไมอ่ะ
ใช่แต่ผมชอบกินพายแอปเปิล
<laughs>
ไอ apple strudel เนี่ยนะ
เออ
คือที่อาโอโมริเนี่ยที่
ต้องให้ทำให้มันเละแล้วก่อนใช่ไหม
ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย เขาจะมี coffee shop เป็น coffee house เป็น
ครับ
Vienna house เป็นอะไรที่แบบเลียนแบบทั้งแบบญี่ปุ่นแบบยุโรปเนี่ย
แบบฝรั่งเออ
แต่ว่าขนมของเขาเนี่ยก็คือพายแอปเปิลแล้วก็เป็น คุณนึกดูว่าเมืองแอปเปิลอ่ะ
แล้วแปรรูปแอปเปิลมาทำขนม
แล้วมาทำแปรรูปแอปเปิลน่ะมันสดขนาดไหน
ครับ
แล้วที่เราชอบเนี่ยที่เราเคยไปเนี่ยเราจะซื้อของฝากที่เป็นกล่องๆอะนะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นพายแอปเปิล
ฮะ
มาหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะก็ต้องซื้อที่เมืองนั้น
ครับ
ทุกคนชอบมากเนื่องจากว่าแกะออกมาเนี่ยนะชิ้นหนึ่งเนี่ยกินกับชาหรือว่ากาแฟพอดีเลย
ครับ
เพราะนั้นถ้าไปที่นั่นเนี่ย ของฝากของแนะนำเนี่ยก็คือ ขนมที่เป็นทำจากเป็นพายแอปเปิลอ่ะ
คือ คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจาก
อืม
Apple ที่อาโอโมริเนี่ยอร่อยหมดแหละครับทุกอย่าง
อร่อยเพียงแต่ว่าเท่าที่เรา ฟังจากลูกค้าที่เราไปด้วยกันนะที่ทุกคนซื้อมานะ
ครับ พาย
ทุกคนจะชอบพายแอปเปิลเพราะว่าอะไรคือส่วนผสมของแป้ง
ครับ
กับแอปเปิลเนี่ย มันพอดีกัน
มันลงตัวด้วย
มันลงตัว
ไม่แล้วนมเนยญี่ปุ่นเนี่ยมันอร่อยพอมาทำเบเกอรี่แล้วเนี่ย
อ่า
มันอร่อย
ใช่นะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนมิสเตอร์เกิงเดี๋ยวช่วงหน้าผมตอนนี้เราไปทางเหนือของญี่ปุ่นใช่ไหมโอโมริเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาทางใต้นะครับเราเที่ยวผ่านผลไม้กันครับ
ใช่ ฮะ ผมคิดว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่ระหว่างฟุกุโอกะไปเปปปุเนี่ยนะไม่แพ้ที่อื่นนะ
ไม่แพ้ที่อื่นแล้วจริงๆป่าไม้เขาจะถนอมรักษาไว้ได้ค่อนข้างดีแล้วเขามีระบบการปลูกทดแทนก็คือตัดเท่าไหร่ต้องปลูกทดแทนเท่านั้นแล้วก็จะมีเป็นวงรอบของการตัดนะครับทางถ้าเราจะไปดูไอ้สีจะไปดูฮอกไกโดก่อนทางฟุกุโอกะเนี่ยต้องไปประมาณสัก
มันเป็นป่าเยอะมาก อ่า อืม
ไปปลายตุลาต้นพฤศจิกา
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึง Apple นะพี่ตะเกิด
ครับ
คือเราพาเที่ยวผ่านผลไม้ Apple เนี่ยเป็นเราพูดถึง Apple เพราะว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักก็คือเราจะขายแหละ
แล้วก็จะพาไปเที่ยว
แล้วก็ เราเชื่อว่าทุกคนน่ะรวมทั้งพวกเราด้วยเนี่ยคิดถึงการท่องเที่ยวโดยเฉพาะญี่ปุ่นมาก
ซึ่งถ้าจะไปอาโอโมริเนี่ยที่เราเคยไปกันเนี่ยเราไปกันสองสามทางนะ
ครับ ครับ
อันแรกเนี่ยเราไปลงเซนได
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปเที่ยวที่อาโอโมริ
เรานั่งรถไป
อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราไปขึ้น
ไป
รถไฟ
ลงซัปโปโร
ที่ฮาโกดาเตะ
แล้วมาฮากาเดะ
นะแล้วก็นั่งรถไฟลอดใต้ทะเลโผล่ขึ้นมา
ลอดทะเลมา ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเที่ยวที่อาโอโมริเนี่ย มันได้บรรยากาศที่สนุกมาก
คือมันสามารถวางแผนไปโอโมริได้หลายแบบ
อืม
แต่ว่าไปกับเราเดี๋ยวเราวางแผนให้ แต่วันนี้เนี่ยสั่ง Apple ที่มาจาก ซึงารุ
อ่า
จากเรานะครับ ซึ่งเราเริ่มจำหน่ายแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเพียงแค่ช่วงฤดูเนี้ยประมาณเดือนเศษๆเนี่ยเท่านั้นเอง
กล่องเท่าไหร่
กล่องละ 2,650
อันนี้แพงมากนะ
แพงตอนนี้ต้องยอมรับว่าแพง แต่จริงๆ แล้วจะบอกว่ามันเป็น
อืม
Apple ที่ปลูกเฉพาะที่เมืองซึงารุนี้เท่านั้นแหละ แล้วก็แม้แต่เวลาที่ผมพาคณะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า
จะหาซื้อ Apple ซึงารุเนี่ย ยังซื้อยากเลยอ่ะ
ครับ
คือมันมีจำนวนจำกัดมันมีน้อยมากอะนะครับ มันเป็นแขนงหนึ่งของซันฟูจินั่นแหละ แต่มันปลูกที่อ่าวซึงารุ
ฮะ
มันก็เลยคือ Apple ซึงารุนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือทางตอนเหนือ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเมลอน
ครับ
มีแอปเปิล
มีแอปเปิล
มีสตรอเบอรี่สามอย่างนี่แหละที่มันแพงแล้วก็องุ่น
อ่า องุ่นแล้วก็มีนี่
อ่า
ฤดูถัดไปช่วงถัดไปก็คือลูกพลับ
ไม่ใช่หมายถึงว่า ผลไม้ที่แพงๆเขาอ่ะ
อ๋อแพงๆอะนะโอ้
องุ่นเมลอน
เมลอนเมลอนจักรพรรดิ
สตรอเบอรี่แล้วก็แอปเปิลมีอยู่ 4ชนิดเนี่ยที่มันครองเป็นมหาอำนาจทางราคาผลไม้
อ่า แอปเปิล ครับ ใช่ คือของที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันรสชาติเขาจะ คือมันจะมีแหล่งผลิตแหล่งปลูกเฉพาะของมัน
ครับ
รสชาติมันจะเป็นพิเศษนะครับอย่างกำลังจะนำไปสู่ผลไม้ชิ้นถัดไป
คือ
คือลูกพลับ
ลูกพลับญี่ปุ่น
ลูกพลับญี่ปุ่นลูกสีส้มๆเนี่ย
โอ้โหไปทีไรนี่ขนกันเป็นลัง
ใช่แล้วก็คือลังหนึ่งเนี่ยที่เรานำมา
ๆมันจะเป็นลูกสี่เหลี่ยมใช่ไหม
มันเป็นลูกกึ่งกึ่งสี่เหลี่ยมอะลูกมันประมาณแบบมันก็ไม่ถึงกับสี่เหลี่ยม
<laughs> มันไม่กลมนะ
มันก็ไม่กลมมันก็เป็น สี่เหลี่ยมทรงกลมกันแล้วกัน <laughs> มันจะกึ่งกึ่งกลมกลมกึ่งกึ่งเหลี่ยมเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เราก็จะมีลูกพลับมานำเสนอ
ใช่ครับ
ลูกพลับดังๆของญี่ปุ่นมาจากแถบไหน
ต้องมาจากเกาะคิวชูครับถ้าเราไปเที่ยวฟุกุโอกะเนี่ย
คิวชู
ของฝากที่เราจะสั่งซื้อกันเสมอเลยเนี่ย
อืม
คือลูกพลับที่มาเป็นกล่อง แล้วกล่องหนึ่งเนี่ยมี14ลูก
ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นกล่องแบบเดียวกับที่เรา เวลาไปญี่ปุ่นแล้วเราไปซื้อกันมาเลยนะครับ
ฟุกุโอกะนี่ก็สวยนะ
ฟุกุโอกะเนี่ย
คือถ้าเราไปเที่ยวฟุกุโอกะ
เป็นเมืองใหญ่ที่เล็กที่สุดในญี่ปุ่น
ใช่แต่ว่า
เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ที่มันไม่ใหญ่มากมันเล็กกำลังดี
คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปชนบทอ่ะคือออกจากฟุกุโอกะเสร็จเนี่ยก็ต้องไปถึงเมืองน้ำแร่เขาอ่ะ
ครับ เออนั่นไงเมืองเปปุเปปุ
เปปุ ยูฟูอินใช่ไหม
ยูฟูอิน
ไปแถบนั้นแล้วก็ไปขึ้นภูเขาไฟ
อาโซะภูเขาอาโซะ
อ่าอันนั้นก็จะเป็นอีก จุดท่องเที่ยวหนึ่งซึ่งมีเสน่ห์นะ
คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยทางตอนคือถ้านับเฉพาะเกาะใหญ่สามเกาะเนี่ยนะครับคือฮอกไกโดใช่ไหมครับสามเกาะใหญ่สุดฮอกไกโดลงมาเป็นฮอนชู
เออ ฮอนชู
ฮอนชูแล้วก็เกาะถัดไปอันดับสามเนี่ยก็คือเกาะคิวชู
แล้วก็ชิโกกุ
ชิโกกุเป็นเกาะเล็กอยู่ทางด้านขวามือ
ฮะ
ติ่งอยู่แต่ว่าเกาะคิวชูเนี่ย ก็คือมีเมืองฟุกุโอกะเป็นเมืองเอกนะครับแล้วก็จากเมืองเนี้ยซึ่งปกติแล้วถ้าในยามที่ไม่มีโควิดเนี่ยเราจะมี direct flight จากกรุงเทพไปลงที่ฟุกุโอกะ
ซึ่งการบินไทยบินมานานมากหลายสิบปี
ใช่ครับแล้วก็ฟุกุโอกะเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีผลไม้เยอะเขาบอกว่าอาหารที่รสชาติดีที่สุดอร่อยที่สุดเนี่ย
ครับ
มันต้องมาที่คิวชูเพราะว่าคิวชูเนี่ยมันจะอยู่ทางใต้มันก็จะมีผักผลไม้มีฟาร์มวัวมีอะไรต่ออะไรซึ่ง
อืม
ของมันจะเป็นธรรมชาติมาก
ครับแต่ว่าตอนนี้คนก็ไปนึกถึงฮอกไกโดว่ามันเป็นแหล่งอาหารของญี่ปุ่น
ที่นี่ของ อร่อย นม ฮอกไกโดถ้านึกถึงฮอกไกโด
แต่ว่าถ้าเราลงไปทางตอนกลางเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแถวฟุกุโอกะ
ครับ
แล้วก็ครั้งก่อนเนี่ยเราจัดไปดูใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหม
ครับ
ซึ่ง ผมคิดว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่ระหว่างฟุกุโอกะไปเปปปุเนี่ยนะ ไม่แพ้ที่อื่นนะ
ไม่แพ้ที่อื่นแล้วจริงๆมันใช่เพราะว่าที่นู่นเนี่ยป่าไม้เขาจะถนอมรักษาไว้ได้ค่อนข้างดีแล้วเขามีระบบการปลูกทดแทนก็คือ
มันเป็นป่าเยอะมาก อ่า
ตัดเท่าไหร่ต้องปลูกทดแทนเท่านั้นแล้วก็จะมีเป็นวงรอบของการตัดเพราะฉะนั้นที่ทางซีกฟุกุโอกะเนี่ยมันก็จะ
อืม
ใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะไม่ตรงกับที่อื่นนะพี่ตะเกิงมันก็จะไล่ลงมาใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย
อืม
ที่แรกมันจะเริ่มจากทางเหนือ แล้วมันค่อยๆลงมาทางใต้
อ่า
คือมันจะเปลี่ยนทางเหนือก่อน นะครับทางถ้าเราจะไปดูไอ้สีจะไปดูฮอกไกโดก่อนทางฟุกุโอกะเนี่ยต้องไปประมาณสัก ไปปลายตุลาต้นพฤศจิกานะครับแล้วก็จะเป็นช่วงฤดูที่มีลูกพลับที่บอกเนี่ยนะครับซึ่ง
อืม
คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อลูกพลับกับเราได้นะครับก็จะเป็นกล่อง
ขายเป็นกล่องเลยนะยกกล่องไปเลย
ขายเป็นกล่องเลย 14ลูกนะครับลูกก็ประมาณไซส์เนี้ย
14ลูก
ฝ่ามือผมเนี่ยแหละประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าไซส์
อืม
3L ก็คือไซส์ใหญ่นะครับเหมือนกับเวลาที่เราไปญี่ปุ่นแล้วเราสั่งซื้อ Apple กลับมาฝากนะครับก็จะ
ครับ
บรรจุกล่องกล่องหนึ่งก็ประมาณขนาดนี้นะครับเอามาเพื่อเอามารับประทานกันกับ ในเพื่อนบ้านอะไรกินเพราะว่ามันถึงลูกมันใหญ่แต่มันด้วยความที่เนื้อมันกรอบแล้วก็อร่อยเนี่ยทานแป๊บเดียวก็หมดแล้ว14ลูก
เราไปเที่ยวที่แถว ชินจูกุอะ
ครับ
ไอ้ถนนที่มันจะเดินแล้วก็ทะลุไปเจอโรงหนังที่เห็นรูปก็อดซิลล่าอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
มันจะมีตรงหัวมุมที่มันมีเด็กๆอ่ะทำ เป็นผลไม้ยืนกินอ่ะ
ครับ
หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆใส่ไม้อ่ะ
อ่าครับครับ
นะฮะปรากฏว่าเวลาเราไปทุกครั้งเนี่ยเราก็จะไปยืนกินตรงหัวมุมตรงนั้นนะ
ครับ
ไอ้ลูกพลับเนี่ยคือยอดนิยม
อ่าใช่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 
<laughs> ลูกพลับนี่ยอดนิยมเลย
เราก็ต้องเป็นช่วงเดือนนี้นะประมาณเดือนตุลาคม
เออ ครับ
จนกระทั่งถึงปลายตุลาคมที่จะเป็นเดือนที่จะได้ทานผลไม้อย่างลูกพลับ
ครับ
คือญี่ปุ่นมันจะเวียนกันอย่างนี้แหละก็คือองุ่นหมดพอองุ่นหมดก็มาแอปเปิลจากแอปเปิลก็จะมีช่วงซ้อนกันระหว่างแอปเปิลกับลูกพลับอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วพอหมดไปแล้วเนี่ยปลายปีต้นปีก็จะเริ่มมีเป็นสตรอเบอรี่ มาตอนช่วงนั้นแล้วก็พอ
อ่า
ถัดไปเรื่อยๆก็จะมีญี่ปุ่นว่าอย่างหนึ่งที่ดีก็คือมันมีผลไม้เปลี่ยนไปเรื่อยๆทั้งปีนะ
ใช่
อย่างสมมติเมลอนที่พี่ตะเกิงพูดถึงเมลอนญี่ปุ่นถ้าจะหวานเจี๊ยบน่ารับประทานจริงๆเนี่ยต้องฤดูร้อน มันก็เข้ากันนะเพราะว่าฤดูร้อนทานเมลอนฉ่ำๆเนี่ย
ฮะ โอ้แต่มันแพงเกินเหตุว่ะ
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพันธุ์ที่พี่ซื้อถ้าพี่ซื้อพันธุ์แบบคือพันธุ์แบบที่เขาเรียกว่าเมลอนจักรพรรดิเนี่ย
<laughs>
ลูกหนึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ลูกมันก็แพงจริงๆอ่ะลูก5-6,000 บาท นะครับแต่ว่าค่าซื้อที่ญี่ปุ่นนะ
มันมีลูกได้แบบหลายพันเหรียญก็มี
ใช่ซึ่งเราไม่กล้านำเข้ามาขายหรอกครับแต่ว่าที่เรานำมาขายแค่นี้ก็หลายท่านก็บ่นว่าแพงแล้วเพราะว่า Apple กล่องละ2,650แต่ว่า แอปเปิลจากอาโอโมริแอปเปิลที่
เออ
จากทางซึการุเนี่ยนะครับเป็นแอปเปิลที่คุณผู้ชมต้องลองรับประทานให้ได้รับประทานแล้วก็จะติดใจนะครับ
เนี่ย ผมเปิดดูข้อมูลนะ ผลไม้ที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นนะ ยูบาริคิงเมลอน
ใช่มาจากเมืองยูบาริ
45,000 เหรียญ
ใช่ แพงมากแพงมากครับ
45,000 เหรียญเกือบล้าน
ใช่
นะฮะแล้วก็มี watermelon
ใช่
มีแตงโมนี่ 6,000 เหรียญ แล้วก็ ruby Roman grape องุ่นนะฮะ เม็ดหนึ่ง 460 เหรียญ เม็ดเดียว <laughs> นี่เม็ดเดียวนะ
ครับ
แล้วก็มะม่วง ลูกหนึ่ง 3,700
ไม่มะม่วงเพราะแต่มะม่วงเขาจะไม่เหมือนมะม่วงบ้านเรา
แต่โอเค
มะม่วง มะม่วงอกร่องไทยอร่อยกว่าเยอะ
นะฮะอันนี้ก็
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำเสนอในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตามรอยผลไม้กันต่อ
ก็จะไปที่นิวซีแลนด์นะฮะแล้วก็ไปที่แคลิฟอร์เนียมันจะมีผลไม้อยู่2ชนิดที่เรานำมาจัดจำหน่ายนั่นก็คือ
ครับ ครับ
Apple Envy นะฮะแล้วก็แคลิฟอร์เนียองุ่น
ครับ
นะฮะซึ่งต้องดูว่าทั้งสองที่เนี่ยน่าไปเที่ยวนะฮะและน่าไปกินที่นู่นด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ดีครับ